บริษัทนัดดีเน็ตเวิร์คพับลิชชิ่งจำกัด เสนอ The Owner คนหัวแถว รายการที่จะทำให้วันพรุ่งนี้ของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ในโลกแห่งธุรกิจคำกล่าวที่ว่าเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่แขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้นะคะกำลังจะมาเปิดเผยถึงความสำเร็จ และทำลายความเชื่อดังกล่าว ให้มลายหายไปค่ะ สามทหารเสือแห่งวงการขายตรง คือฉายาของผู้บริหารมือทองสามท่าน คุณสาครไซกมล คุณภูมิสนองหล้าสุด คุณอุทัยแจ่มฟ้า แห่ง ดี เน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัด บริษัทขายตรงมาแรงแห่งยุค ที่ทั้งสามท่านได้ร่วมกันกุมบังเหียนธุรกิจ ฝ่ากระแสต้านและสบประมาท จนส่งให้ธุรกิจทะยานอย่างมั่นคง
หากเอ่ยถึงชื่อแบรนด์ Starwell ท่านผู้ชมหลายท่านคงรู้จักกันดีอย่างแน่นอน ช่วง On the Move กับฝ้ายฝ้ายวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศความสำเร็จของ Starwell ในพิธีลงนามร่วมธุรกิจแฟรนไชส์ Starwell นั่นเองค่ะ
ทั้งนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากหม่อมเจ้าประภาพันธ์ภานุพันธ์กรโกศิยกาศเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีลงนามครั้งสำคัญของดรบุญมาอิ่มวิเศษประธานกรรมการบริษัทกับพันธมิตรแฟรนไชส์เพื่อยกระดับแบรนด์สตาร์เวลสู่ความเป็นผู้นำในตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนณโรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงค่ะ
คะคาดหวังยังไงบ้างกับการร่วมลงนามธุรกิจในครั้งนี้คะ
ครับเราอยากสร้างให้นักธุรกิจแฟรนไชส์สตาร์เวลโดยเฉพาะบริษัทไนท์สตาร์บริหารงานโดยคุณสุยะอุ่นไฝที่จังหวัดจันทบุรีโดยดูแลพื้นที่ภาคตะวันออก และก็บริษัทสมายแอนด์ซักเซส สองพันเก้า บริหารงานโดยคุณชัชวาลภูศรีซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของภาคเหนือตอนล่าง ให้มียอดขายเติบโตมากกว่าปัจจุบันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่มีมูลค่าทรัพย์สินร้อยล้านบาท แล้วก็มีพนักงานประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากสร้างโอกาสให้คนไทยทุกคนที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ไม่มีความรู้ไม่มีโอกาสขาดเงินลงทุน ต้องบอกว่าสตาร์เวลตอบโจทย์ทุกความต้องการ ก็คือมีระบบการขายที่เราเป็นมืออาชีพ สร้างให้ธุรกิจคุณเติบโต ให้มียอดการขายที่สูงขึ้น แล้วก็สร้างให้มีธุรกิจสืบทอดสู่ทายาท แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ สร้างให้นักธุรกิจทุกท่านที่มาร่วมธุรกิจกับสตาร์เวลมีความมั่นคงและยั่งยืน แล้วก็มีฐานะการเงินที่มั่งคั่งครับ
โรงพยาบาลพญาไทดันสาขานวมินทร์รุกตลาดชานเมือง อัดทองแตง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือโรงพยาบาลพญาไทและเครือโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียล ประกาศรุกขยายตลาดสู่กลุ่มชานเมืองผ่านสาขานวมินทร์ภายใต้คอนเซปต์นำความเชี่ยวชาญมาอยู่ใกล้บ้านคุณ พร้อมเปลี่ยนชื่อจากโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลนวมินทร์มาเป็นโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์โดยมีจุดเด่นคือเครื่องฉายแสงสามมิติที่สามารถรองรับลูกค้าทุกกลุ่ม
วันนี้ในช่วง On the Move และไฟไฟเราอยู่กันที่งานกรุงศรีควิกเพย์ลุกตลาดโลจิสติกและขายตรง บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
นี้เราลองมาฟังมุมมองของพันธมิตรของเรากันบ้างดีกว่า
กรรม ความเข้มแข็งในเรื่องของการส่งของและการดูแลเอาใจใส่
ของการร่วมมือครั้งนี้เนี่ยระหว่างคาเซโกแล้วก็แบงก์กรุงศรีอยุธยา แล้วก็ Kerry Express และ Mastercard เนี่ยผมมองว่าเป็นการขยายช่องทางให้ ผู้บริโภค และก็ผู้จำหน่ายสินค้าในการมีพฤติกรรมในส่วนของการซื้อสินค้า และมีการชำระสินค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รวมถึงการส่งของที่รวดเร็วทันใจ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้ คนอีกหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบ
สวัสดีค่ะ ในช่วง On the Move วันนี้กับไฟไฟวันนี้เราอยู่กันที่งานโตเกียวมารีนประกันภัย แถลงข่าวมุ่งสู่การเป็น Good Company บรรยากาศภายในงานเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
บริษัทโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชน นำโดยชินคิจิมิกิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร โยชิกินาคามุระกรรมการผู้จัดการไพชยนต์สุธีรพงษ์พานประธานบริหารฝ่ายธุรกิจตัวแทนจำหน่าย และสถาบันการเงิน พร้อมด้วยกรกฤตคำเรืองฤทธิ์กรรมการบริหาร เปิดเผยเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงในปีที่ผ่านมามากกว่า แปดพัน ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวเลขรายได้เบี้ยประกันภัยรับโดยตรง สี่ เดือนแรกที่ผ่านมาของปีนี้มากกว่า สามพัน ล้านบาทแล้ว ทั้งนี้ยังได้มีการปรับโครงสร้างราคาเบี้ยประกันภัยรถยนต์ หวังมัดใจลูกค้าตัวแทนและนายหน้าประกันภัยอีกด้วยค่ะ
การวิจัยของศูนย์กสิกรนะครับการวิจัยบอกว่าประชากรโลกเนี่ยให้ความสนใจกับสุขภาพถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับแขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือสามทหารเสือแห่งวงการธุรกิจขายตรง บริษัท ดี เน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัดค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแนะนำตัวแขกรับเชิญของเราอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ท่านแรกเลยนะคะ คือคุณสาครใสกมลประธานผู้ก่อตั้งนะคะท่านที่สองนะคะ
ครับ
คุณอุทัยแจ่มฟ้าผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณภูมิสนองล่าสุดผู้ร่วมก่อตั้งเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอยากจะขอแสดงความยินดีนะคะ กับ
ครับ
มหาบัณฑิตคนล่าสุดนะคะ คุณภูมิสนองนั่นเองนะคะเป็นยังไงคะ
ครับ
จบด้านไหนมา
ก็เพิ่งไปรับปริญญาโทมาครับ
ค่ะ
ที่อเมริกานะครับที่ แอล เอ มหาวิทยาลัยโนเบลนะครับ
ค่ะ
University นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับก็ภูมิใจครับเพราะว่าความใฝ่ฝันหนึ่งเราก็อยากจะ ประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ
พอมีโอกาสมาธุรกิจดีเน็ตเวิร์กเรานะครับก็ มาเรียนรู้แล้วก็เติมเต็มเข้าไปนะครับ
อืมในการทำอะไรเนี่ยนะคะสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องมีแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ
ครับ
อะไรที่เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เปิดเป็นบริษัท D Network นี้ขึ้นมาคะ
ครับ แรงบันดาลใจ ที่เราเริ่มต้นก่อตั้งบริษัทนี้นะครับ เรามีความ คิดอยากจะสร้างตำนานนะธุรกิจเครือข่ายขึ้นมาเพราะว่าเราทำเครือข่ายมา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราเห็นว่ามันมีความสวยงามอยู่ในธุรกิจนี้
อืม
เราจึงอยากจะสานต่ออยากจะสร้างตำนานธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทีนี้ก็คือมีการสร้างคนนะ
ค่ะ
สร้างบุคลากรในเครือข่ายนี้นะครับให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องการสร้างให้ธุรกิจเครือข่ายนี้นะครับเป็นธุรกิจที่น่าทำให้เป็นที่ยอมรับของโดยคนทั่วไปโดยรวม
ค่ะ
มองว่าธุรกิจนี้สามารถยึดเป็นอาชีพได้
อืม
นะครับอยากให้บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ดีเพื่อคนไทย
อืม
นี่คือความตั้งใจเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะก็คือว่าจะมีการชักจูงกันมีการพูดคุยกันแล้วก็สานต่อในเรื่องของการตั้งเป็นบริษัทขึ้นมา
ครับ
แรงบันดาลใจตรงนี้ก็คือเกิดขึ้นจากทุกๆคนเลยใช่ไหมคะ
ครับไม่ไม่ไม่ได้มองแค่แค่ว่าตัวเองเป็นนายทุนเพื่อที่มาเก็บผลประโยชน์จากอาชีพในธุรกิจนี้แต่เราต้องการที่จะแบ่งปันมากกว่าสร้างคนขึ้นมาให้ทุกคนมีอาชีพมีรายได้ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ทางบริษัทมีนโยบายในการบริหารองค์กรอะไรยังไงบ้างอะคะ
เราก็ดำเนินในหลักของเราคือเรียกว่า ห้า ดี นะครับที่เราทำมาตลอดคือดีห้าอย่าง
ค่ะ
ในอดีตที่ทำกันมาเนี่ยนะครับมันดีสามอย่างก็ทำให้คนสำเร็จรวยกันเยอะนะครับ
อืม
บริษัทดีสินค้าดีแผนดีนี่คือ สาม ดี นะครับแต่ขาดอีก
ค่ะ
สอง ดี ยังไม่มีเราจึงเติมให้เต็มนะครับก็คือระบบการเทรนนิ่งระบบการสร้างคนหรือว่าการฝึกอบรมนะครับเนี่ยคือดีที่สี่
อืม ค่ะ
ดีข้อที่ห้าก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะหรือว่าคือบุคลากรต้องต้องมีความสามารถ
ทราบมาว่ายอดการเติบโตของธุรกิจในแต่ละปีเนี่ยโอ้โหน่าทึ่งมากเลยทีเดียวพอจะบอกได้ไหมคะว่าอัตราการเติบโตเนี่ยเป็นยังไงเพิ่มขึ้นประมาณสี่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
เติบโตปีแล้วเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อย
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือสามเท่า
อืม
นะครับเริ่มต้นปีแรกที่เราเปิดมาปีห้าสามนะครับปีห้าสามเราสตาร์ทยอดอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับปีแรกนะครับ
ค่ะ
ปีที่สองนะครับปีห้าสี่เนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านปีน้ำท่วมพอดีนะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ปีที่สามอยู่ที่สามร้อยล้านปีห้าหกพันล้านนะครับ
มีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้ได้แบบนี้อะคะ
กลยุทธ์เริ่มต้นที่เราเริ่มตั้งแต่ปีห้าสามเนี่ยนะครับเราใช้กลยุทธ์เป็นจุดแข็งของเราขึ้นมาเรียกว่า ห้า ดี นะครับ ห้า ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วเราคิดว่าเราจะมีการดีดยอดหรือว่าดีดธุรกิจให้มันสูงขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับเรามีนโยบายเพิ่มเข้าไปอีกนะครับนโยบายใหม่นี้เรียกว่า
ค่ะ
ห้า ห้า สิบเอ็ด สิบ นะครับห้าแรกก็คือ
ค่ะ
ห้า ดีนะครับส่วนห้าที่สองนะครับคือเราทำธุรกิจภายใต้ห้าเครือข่าย
อืม ค่ะ
เครือข่ายแรกก็คือเครือข่าย การทำธุรกิจ การใช้ดีบอกต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับการชักชวนคนมันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสองก็คือเครือข่ายร้านค้า สามเครือข่ายออนไลน์เครือข่ายสื่อต่างๆนะครับแล้วก็เครือข่ายต่างประเทศนี่คือห้าเครือข่าย
ค่ะ อืม
ส่วนสิบเอ็ดนี่ก็คือจะเปิดสิบเอ็ดสาขาทั่วประเทศก่อนปีห้าแปดนะครับสิบสุดท้ายนี่ก็คือสิบประเทศอาเซียนครับ
ค่ะ
ที่เราตั้งใจจะทำอย่างนี้นะครับ
อืม
ส่วนยอดขายพันล้านที่ว่าเนี่ยคือ ห้าดี ก็ก็ผ่าน นะครับถ้าจะติดยอดขายสามพันล้านหรือเป็นหมื่นล้านนี่ก็ต้องเพิ่มเข้ามา
ค่ะ นี่เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่
นะครับ ก็ตลาดครับ
ทำให้ของเราเนี่ยแตกต่างจากของที่อื่น ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของสินค้าล่ะคะถ้าถามว่าอะไรที่เป็นสินค้าเรียกได้ว่าเด่นที่สุดของธุรกิจบริษัทนี้คะ
ตัวสินค้าที่ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับก็คือตัวโคลลาเจนนะครับโคลลาเจนถือว่าเป็นตัวแรกที่เราเปิดตัวมา
ค่ะ
คือเจตนารมณ์ของโคลลาเจนจริงๆเนี่ยคือตอนนั้นเราต้องการอยากให้
ค่ะ
ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงหมายความว่าได้ดูแลสุขภาพในราคาที่ไม่สูงนัก
ค่ะ
คือคือการวิจัยของศูนย์กสิกรนะครับการวิจัยบอกว่าประชากรโลกเนี่ยให้ความสนใจกับสุขภาพถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องความร่ำรวยเนี่ยการมีบ้านมีรถเนี่ยเป็นอันดับสองนะครับ
อืม
ฉะนั้นแล้วคือเราเลือกอาหารเสริมมาทำตลาดเนี่ยไม่ผิดนะเพราะว่าถูกทาง สินค้าที่เราโดดเด่น เลยเนี่ยก็คือเรื่องของนวัตกรรม
อืม
เราต้องเฟ้นหานวัตกรรมมามาทำซึ่งคิดแปลกใหม่เลยถ้าหากเราไปคิด
ค่ะ
ก๊อปปี้ชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับไม่ทันเขาหรอกนะครับ
อืม
ต้องคิดล้ำออกเข้าไป
ค่ะ
ล้ำล้ำไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะเอาสินค้าทั่วไปที่มีในตลาดแล้วเนี่ยนะครับมาแข่งกับเขาเนี่ยนะครับมันก็เหนื่อยครับ
อืม
ฉะนั้นแล้วคือเราต้องคิดฉีกแนวไปเลยถ้าเราจะเป็นเจ้าตลาดเนี่ยครับ เราจะต้องคิดใหม่ๆขึ้นมานะครับต้องใช้นวัตกรรมครับ
คุณผู้ชมคะ เราสนทนาเรื่องของธุรกิจอย่างเข้มข้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูว่ายามว่างของผู้บริหารทั้งสามท่านนี้ เขาทำอะไรกันบ้าง แต่ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ แล้วกลับมาติดตาม The Owner คนหัวแถวในช่วงหน้าค่ะ
เมื่อได้ทำ ดี เน็ทเวิร์ก แล้วนะคะ รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปมากนะคะเพราะว่า ครั้งแรกๆเลยเรามีอาชีพที่เราทำเนี่ยเคยทำงานประจำมาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีฝันเหมือนหลายคนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ถามว่าเราอาจจะไม่สามารถทำสิ่งที่เราฝันได้เช่นเราอาจจะอยากมีสุขภาพที่ดีจริงๆนะคะก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ก็ไม่กล้าที่จะดูแลด้วยอาหารเสริมหรือการซื้อประกันหรือการทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองแบบที่มั่นใจได้ว่าเราอะ ดูแลตัวเราแล้ว แต่วันนี้พอมาทำดีเน็ตเวิร์กนะคะชีวิตเปลี่ยนไปมาก ดูแลตัวเองในเรื่องสุขภาพได้ ดูแลครอบครัวในเรื่องสุขภาพได้ ส่วนที่มากไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของรายได้ค่ะนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกหนึ่งอย่าง ใครจะคิดล่ะคะว่าตัวเองจะได้เป็นไอดอลหลาย ๆ คนบอกว่าคุณคือไอดอลแล้วนะ เจอปุ๊บจับมือชีวิตเราเปลี่ยนคือความภาคภูมิใจมันเกิดขึ้นจากงานที่เราทำ
รายการ The Owner คนหัวแถว ชวนท่านผู้ชมร่วมสนุก พิมพ์ เอส เอ็ม เอส คำว่าคนหัวแถว มาที่หมายเลข ศูนย์ แปด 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 เจ็ด หก เก้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด หก เก้า เก้า สาม ศูนย์ ผู้โชคดีลุ้นรับฟรี gift voucher มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เข้ารับบริการความงามที่ The Zip Beauty Clinic ฟรีค่ะ
ใครก็ตามที่ต้องการความสำเร็จเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำความฝันให้เป็นจริง แต่คนที่สำเร็จยิ่งกว่าคือคนที่สามารถช่วยให้ผู้อื่นเนี่ยทำฝันให้เป็นจริง
อืม กลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนหัวแถวทั้งสามท่านของเรากันต่อนะคะ มีการแบ่งเวลาอะไรกันยังไงบ้างระหว่างการทำงานกับเรื่องของการส่วนตัวค่ะ
ในช่วงที่เราทุ่มเทงานเนี่ยนะครับเราก็เต็มที่นะครับแต่ว่าในหนึ่งสัปดาห์นั้นก็จะมีการแบ่งออกมา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าวันจันทร์นี้อาจจะเป็นวันที่สบายๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ายังมีงานค้างมีอะไรเราก็รีบไปเคลียร์กัน
อืม
แล้วก็เป็นช่วงเย็นนะครับก็จะมีการนัดหมายกันทั้งเพื่อนนักธุรกิจด้วยทั้งผู้บริหารทั้งสามท่านด้วยก็
ค่ะ อืม
มีการเล่นกีฬากัน
คือกีฬานี่มันเป็นชีวิตเราไปแล้วครับเราเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
พอมาทำธุรกิจเราก็ยังติดกีฬาอยู่นะครับกีฬาที่เราชื่นชอบคือฟุตบอล
ค่ะ
นะครับคือตอนนี้คือฟุตบอลเนี่ยนะครับที่เราเล่นกันมาสิบกว่าปีนี่นะครับมันก็จะกลายเป็นงานไปแล้วตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเล่นกีฬาเนี่ยทีมงานเราไปเล่นด้วยกันเนี่ยมันเป็นการสร้างสายสัมพันธ์หนึ่งข้อนะครับได้
ค่ะ
สายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับคือการทำงานแบบนี้เป็นต้องอาศัยทีมเวิร์กได้สายสัมพันธ์ด้วยได้สุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สมองโปร่งนะครับสุขภาพดีเพราะว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพต้องดีครับจึงจะจึงจะจึงจะดีด้วยนะครับ
อ๋อ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะ อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเป็นคนหัวแถว ปฏิบัติตัวอย่างไร มีแนวทางแนวคิดอย่างไร
ดีเน็ทเวิร์กในการเริ่มต้นมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าหากว่าสามคนของเราเนี่ย ถ้าเป็นนกก็เปรียบเสมือนเป็นหัวนกนะครับแต่ว่ามีหัวอย่างเดียวบินไม่ได้
ค่ะ
ต้องมีปีกมีขนนะครับฉะนั้นแล้วคือนักธุรกิจของเราทั้งหลายก็ร่วมกันนะครับเป็นปีกพยุงบินให้มันสู่ฝันให้ได้อันนี้คือนี่คือที่เราคิดอย่างนี้นะครับเป็นต้องมีการประสานช่วยกัน
ค่ะ
ส่วน แนวความคิดปรัชญาในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จผมมีความคิดว่า นกขึ้นฟ้าปลาขึ้นน้ำ นะฮะ ต้องว่ายสุด ขอบทะเล
ค่ะ
บินบินสู่ขอบฟ้าว่ายสู่ขอบทะเลนะครับอันนี้คือแนวคิดเลยคือทำอะไรก็ตามนะครับเมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ยทำให้จริงจังนะครับบินสู่ขอบฟ้าว่ายสู่ขอบทะเลทำจริงจังและตั้งใจทำให้มันดีต้องทำต่างๆต้องให้ออกมาดีนะครับทำผ่านๆไม่ได้ต้องมีคุณภาพนี่คือความคิดความตั้งใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สำหรับปรัชญาส่วนตัวนะครับผมก็มีความคิดว่าหากเราจะตัดสินใจลงมือทำนะครับต้องเหมือนกับการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าลงมือทำแล้วต้องเหมือนกับการวิ่งมาราธอนครับ
อืม คือวิ่งไม่หยุดเลยเหรอะคะ
ใช่ครับจะต้องมีความอดทนมีความเพราะว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ยมันจะเหนื่อยมากตอนที่ตอนที่จะวิ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าการตัดสินใจมันต้องเหมือนร้อยเมตร
ค่ะ
ต้องรับฉับไว
แล้วสุดท้ายคุณอุทัยล่ะคะ
ครับ คนเราเนี่ยนะครับต่างก็มีความฝัน แต่ทำอย่างไรที่จะให้ความฝันเป็นจริง
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีการตัดสินใจลงมือทำ แล้วก็บอกว่าความสำเร็จของคนเนี่ยมันอยู่ที่ขนาดของความฝันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสร้าง ดี เน็ทเวิร์ค ขึ้นมาเพราะความฝันของพวกเรา เราอยากจะเห็นบริษัทของคนไทยสักบริษัทหนึ่งที่สามารถขยายไปสู่ นานาชาติหรือไปสู่อินเตอร์ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเราอยากจะเห็นบริษัทของคนไทยที่คนไทยด้วยกันสามารถมาทำแล้วเกษียณได้จริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองมีความฝันและเรากำลังทำความฝันของเราให้เป็นจริง ใครก็ตามที่ต้องการความสำเร็จเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำความฝันให้เป็นจริง แต่คนที่สำเร็จยิ่งกว่าคือคนที่สามารถช่วยให้ผู้อื่นเนี่ยทำฝันให้เป็นจริงด้วย
อืม มีหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ อยากจะแนะนำมากๆเลย ใครอยากจะประสบความสำเร็จ ทำไมต้องธุรกิจเครือข่าย นี่คือชื่อหนังสือใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นหนังสือของสามท่านนี้เลย เขียนเอาไว้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อธิบายให้ฟังสั้นๆนิดนึงได้ไหมคะว่าหนังสือนี้เกี่ยวกับอะไรยังไง
มันเป็นเรื่องราวของ สามผู้ก่อตั้งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของดีเน็ตเวิร์กที่เริ่มก่อตั้งมานะครับแล้วก็ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วมีความรู้สอดแทรกในเนื้อหาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่านแล้วก็ได้รู้จักเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รู้จักขายตรงมากขึ้นนะครับและมีจำหน่ายตามร้านหนังสือในอินนะครับทั่วประเทศนะครับ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งสามท่านเลยที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเรานะคะ ท่านแรกคุณสาครใสกมลประธานผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็คุณภูมิสนองล่าสุดนะคะ ผู้ร่วมก่อตั้ง และคุณอุทัยจำฟ้าผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่มาร่วมพูดคุยกับรายการ The Owner คนหัวแถว สละเวลามาพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ เรามีของขวัญพิเศษนะคะ นั่นก็คือหนังสือที่จะมอบให้กับผู้บริหารทั้งสามท่านนะคะ ให้เป็นของขวัญขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการ The Owner คนหัวแถวของเราในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมีรายได้หรือมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับผมมีเคล็ดลับมาให้อีกนิดนึงวิธีที่เราจะทำให้เรานะครับมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นง่ายๆเลยก็คือเราต้องพัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับเงินเดือนที่เราอยากได้นะครับสมมุติว่าวันนี้เรามีรายได้ หนึ่งหมื่น บาท เราอยากจะมีรายได้หรือมีเงินเดือน สองหมื่น บาทสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราต้องเป็นคนที่เขามีคุณสมบัติคู่ควรกับเงิน สองหมื่น บาทนั้นเดินเข้าไปถามสิครับว่าคนที่เขามีเงินเดือน สองหมื่น เนี่ย เขาทำยังไงทำไมเขาถึงได้ขนาดนั้นแล้วทำไมเราได้หมื่นเดียวนะครับพัฒนาตัวเองให้ได้เหมือนเขานะครับแล้วเดี๋ยวเงินเดือนเนี่ยมันจะค่อยๆไล่ตามเราขึ้นมาหาเราเองนะครับเผลอๆเนี่ย จะมากกว่าที่เราอยากได้ในวันแรกด้วยซ้ำครับ
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของผู้บริหารคนหัวแถวของเราทั้งสองสัปดาห์ที่ผ่านมา คงจะจุดประกายความคิดดีๆให้กับใครหลายๆคน และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแค่เพียงคนเดียวค่ะ แต่การทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กจะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน และจะต้องทำงานร่วมกัน นั่นสำคัญที่สุดค่ะ และวันพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลับมาพบกับรายการ The Owner คนหัวแถวได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกัน สำหรับวันนี้ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก็มีความคิดว่าหากเราจะตัดสินใจลงมือทำนะครับต้องเหมือนกับการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าลงมือทำแล้วต้องเหมือนกับการวิ่งมาราธอนครับ
อืม คือวิ่งไม่หยุดเลยเหรอะคะ
ใช่ครับจะต้องมีความอดทนมีความเพราะว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ยมันจะเหนื่อยมากตอนที่ตอนที่จะวิ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าการตัดสินใจมันต้องเหมือนร้อยเมตร
ค่ะ
ต้องลุกรับฉับ